อ๋อโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับบอมคุงข้าวต้มกุ๊ยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาทำ Vlog เล่นนะฮะอันนี้เราจะมารีวิว ขาตั้งนะเพิ่งซื้อมาใหม่ โดยปกติทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปอะคือเรา จะใช้ เครื่องนี้นะครับนี่ ตัวนี้เป็น Honor Play ซึ่ง ในรุ่นนี้ก็ ถ่าย ตรุษจีนนะครับปีหนึ่งศูนย์สาม นะครับซึ่ง ยอดวิวตอนนี้ก็เกือบ สามพัน วิวแล้ว แต่ก็สับตะไคร้ก็ยังไม่ เป็นเต็มร้อยเลยครับยังได้แค่ครึ่ง ครึ่งของครึ่งเลย เวลาจะถ่าย วิดีโอต่างๆเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้ใช้มือถ่ายเพราะว่า ถ้า เราถือไปอย่างเงี้ย คือ มันจะสั่นนะ แบบแล้วเครื่องนี้มันก็มีซอฟต์แวร์ช่วยกันในเรื่องของการสั่น อี เอส ได้ แต่ว่าเราได้แค่มันไม่มันวิดีโอมันได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ per second นะ ทีนี้ ถ้าเราใช้ไม้นี่ คลิปแรกอะที่ที่ผมถ่ายผมจะใช้ไม้แบบประมาณเนี้ย อันนี้ผมซื้อใหม่นะเพราะว่าอันเก่าคือมันแตกแตก เกาะมันแตกแล้วซึ่งวัสดุที่ทำอะคือมันไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่ เห็นปะ เนี่ยมันเป็นพลาสติก อ่า ซึ่งทีนี้ เราก็ ซึ่งผมก็ไปซื้อมานะจะ ตามร้านยี่สิบบาทหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก็เออมัน มันทนทานไหมซึ่ง โทรศัพท์ที่ผมอัดคลิปอยู่อ่ะมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ดูแล้วมันจะไม่ค่อย สมานฉันท์กับ ตัวไม้ตัวนี้เท่าไหร่ ก็เลยผมสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับ นี่ ตัวนี้ขาตั้งแบบ ไตรพอดนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมผมสั่งจาก Shopee ในราคาสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะ เอ่อเนี่ยครับสองร้อย สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งมัน มันมีดียังไงก็คือ ตัวเนี้ยมันแถมในเรื่องของ อ่าที่ ที่ที่หนีบโทรศัพท์ นะ ที่หนีบโทรศัพท์แล้วก็ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยก็จะแถมในตัว ที่ล็อกไอ้ ที่ไว้เสียบไอ้กล้อง GoPro อ่ะ ใช่ปะ เนี่ยเสียบกับกล้อง GoPro ทีนี้ เราดูเจ้าพระเอกกันนะเดี๋ยวกล้องออกก่อน นี่ตัวหน้าตาของมัน นะ ถามว่าแข็งแรงไหม ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปลองใช้งานนะฮะ แต่ก็ลองเอามาไลฟ์สดตั้ง ธรรมดามันก็โอเคนะฮะ แต่จะ การจับถือมันก็ แบบ มันก็พอใช้ได้นะแล้วเวลาตั้งก็ เนี่ย เห็นปะ ถ้าเราจะจะต่ำกว่านี้เราก็หัก หักเป็นอย่างเงี้ย เหมือนปลาหมึกอะขาปลาหมึกอะ เนี่ยเราตั้งงอได้นะสามารถงอได้ นี่ตั้งอย่างนี้ เราสามารถเอา กล้อง ดี เอส แอล อาร์ มา เสียบเข้ากับตัวหัวเกลียวได้เลยนะ
เออเชื่อกู
เนี่ยตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยว แล้วก็ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเราก็จะมีตัวนี้ให้เขาแถมมาให้เลย เดี๋ยวลองใส่กับ ตัวขาจับแป๊บหนึ่งฮะ
กินบตีไหมหรือไม่
อ่ะโอเค นี่ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้คือปรับระดับแบบโทรศัพท์สมมติเรา จะใส่โทรศัพท์ปุ๊บเราก็ ค่อยๆขันมัน แต่ต้องดึงไว้นี่ก่อนเพราะว่าลองใช้มาสองสามวันแล้ว เพราะ เราหมุนหมุนได้นะ แต่ว่าเราถ้าแบบ ขยายให้มันมากขึ้นอ่ะไอตัวหัวเกลียวอ่ะมันจะ มันจะหมุนอีกรอบนึงแล้วทำให้ตัวเกลียวหมุนตัวเกลียวตัวหัวเกลียวเนี่ย หลุดง่าย อ่าทีนี้ เราก็ปรับ ปรับระยะว่าเอ้ยโทรศัพท์เรา
แกงปวด
ใหญ่แค่นี้หรือไงเราก็เสียบโทรศัพท์นี่ ปึ๊บ เนี่ยอุปกรณ์ทำ Vlog ก็เนี่ยครับหลักสองร้อยนี่เราก็ถืออย่างนี้ได้เลย แต่รุ่นนี้มีการสั่นนะแต่ว่าคุณภาพมันก็ตามอายุการใช้งานเนาะเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันก็แค่สามปีกว่าแล้วเกือบสามปีได้แล้วอ่าถ้าถ่าย Vlog เสร็จเราจะไม่ถ่ายบางคนก็เอาไปให้ผู้หญิงผู้หญิงอยากแบบไลฟ์สดขายของอ่านี่ทำไงปัญหานี่แหละเราก็เดี๋ยวเอาหมุนโทรศัพท์ออกก่อนปึ๊บเราก็ปรับซึ่งตัวเนี้ยมันสะดวกนะสำหรับใครจะไปไลฟ์ของเพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่นะนี่ตัวตัวหัวเกลียวอยู่จะอยู่ด้านข้างซึ่งเราสามารถปรับแนวเป็นแนวตั้งได้สำหรับเอาผู้หญิงที่ว่าสำหรับแม่ค้านะครับที่เอาไว้ไปไลฟ์สดหรือเอาไว้ไลฟ์สถานการณ์ต่างๆนะครับทำไมล็อกไม่เข้าวะอ๋อเดี๋ยวนะอ่ะโอเคนี่ความตะระดับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละถ้าเอาโทรศัพท์ตั้งปึ๊บเราต้องจับประคองไว้แล้วก็ล็อกล็อกเสร็จปึ๊บอ่าทีนี้แหละเราเราก็ได้เราก็ตั้งไลฟ์สดนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวกล้องให้ดูโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละครับอ่าจะถ่าย Vlog เป็นแนวตั้งก็ได้นะฮะเพราะว่ามันล็อกแน่นแน่แน่นมากเลยเนี่ยอย่าขย่มแรงนะโทรศัพท์ยิ่งของแต่งมันหายากแล้วพวกเคสพวกฟิล์มเนี่ยคือต้องสั่งจาก Lazada Shopee แล้วก็ส่งจากต่างประเทศอันนี้นอกเรื่องนะนอกเรื่องอ่ะโอเคก็ใครที่อยากจะทำ Vlog นะครับครั้งครั้งแรกนะหรือทำ Vlog มือใหม่แบบสำหรับผมเนี่ยกำลังจะทำ YouTube เนี่ยก็แนะนำนะให้ให้ใช้แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่า แบบ พูดไม่ออก <laughs> ก็อ่าสำหรับ คนที่งบน้อย แบบ งบไม่พอที่จะเล่น Gimbal หรือไม้กันสั่นนะครับ เราสามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับ ในราคา สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า เออ มัน ใช้ดีแค่ไหน อันนี้แค่มารีวิวนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวคือใช้ขาตั้ง ตัวแรกเลย เพราะว่า จะใช้ตัวนี้มากกว่าที่ทำคลิป แต่เพราะหลังๆเนี่ยคือจะใช้แบบ ถ่ายมือ นี่จะถ่ายแบบมืออย่างนี้ แล้วก็ มีเครื่องใหม่โทรศัพท์ คือถ้าจะถ่ายมือคุณต้องดูโทรศัพท์ด้วยว่า โทรศัพท์คุณมีการสั่นหรือไม่ เนี่ย โทรศัพท์ของคุณมีการสั่นหรือไม่ มันเสถียรหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ครับ ก็ ฝาก คลิปไว้ด้วยนะครับ ก็จะอย่าลืมกด กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คลิปของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ